มี เรื่องรถนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อปี44เนี่ยนะ น้องสาวไปออกรถแล้วก็เอาพี่สาวไปค้ำจำนวนคนค้ำก็3
ค่ะ
คนนะฮะทีนี้ เขาก็เลิกลากันกับแฟนเขาแล้วก็รถแล้วก็เอาไปขายรู้สึกว่าจะในราคา40,000นะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
คุณดำยังอยู่ในสายไหมครับคุณดำครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเบื้องต้นเนี่ยมีการค้ำไปซื้อรถแล้วก็มีการค้ำประกันกัน3คน
ครับโอเค
1 ใน3นั้นเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วก็เลิกกันไป
ครับผมสันนิษฐานคำถามของคุณดำก่อนแล้วกันครับในระหว่างที่สายมาหลุดไปผมว่าคุณดำน่าจะต้องถามว่าในกรณีอย่างนี้คนค้ำต้องรับผิดไหม
ค่ะ
แล้วรถที่ขายไปเนี่ย
อืม
จะทำยังไงขายไปแล้ว
ค่ะ
ผมตอบให้เลยนะครับสองคำถามที่ถ้าคุณดำจะถาม หนึ่งคนค้ำประกันทั้ง3คนต้องร่วมรับผิดครับเพราะในเมื่อเราสมัครใจเข้าไปค้ำประกันค้ำประกันคือเป็นการประกันให้กับตัวเจ้าหนี้หรือผู้ให้เช่าซื้อครับว่าถ้าคนเช่าซื้อเนี่ยหรือคนยืมเงินเนี่ยไม่จ่ายตังค์นะครับ คนค้ำประกันจะจ่ายให้แทนดังนั้นเราไม่มีทางเลือกเลย งั้นผมขอหน้าเรียนย้ำทุกครั้งถ้าถามถึงเรื่องค้ำประกันทีไรผมต้องเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนี้ครับว่า ไม่จำเป็นไม่ควรค้ำให้ใคร
ค่ะ
เขาขอยืมหรือขอความขอร้องให้เราค้ำประกันเราให้เขายืมตังค์หรือให้ตังค์เขาไปดีกว่า เพราะค้ำประกัน
สบายใจกว่าเนาะ
มีโอกาสเสมอตัวกับเจ็บตัวเท่านั้นฮะไม่ว่าสนิทแค่ไหนผมเรียนอย่างนี้ฮะถ้าไม่อยากทะเลาะกันเนี่ยอย่าไปค้ำเลยผมมีญาติคนหนึ่งญาติสนิทมากครับปัจจุบันเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ระดับ40ขึ้นฮะ
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าก็สมัยตอนเป็นหนุ่มก็เคยไปค้ำประกันให้เพื่อนในการกู้เงินแบงค์ครับ
ค่ะ
แล้วเพื่อนในสมัยนั้นก็บอกโอเคเดี๋ยวเต็มที่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวรับผิดชอบเอง
ค่ะ
ขาดผู้ค้ำตัวเองเป็นข้าราชการในสมัยนั้นตอน43เมื่อประมาณ20กว่าปีก่อน ปัญหาเกิดแล้วครับวันนี้ครับพอตัวเองมี
ผ่านมา10 กว่าปีเนี่ยนะคะ
ครับแล้วก็เพื่อนคนนั้นก็ทำไมครับเพราะเราไม่เคยไปถอนการค้ำประกันผลตามสัญญาค้ำประกันก็ยังคงผูกพันเราอยู่
อืม
พอยังคงผูกพันเราอยู่ปัญหาตามมาคือเพื่อนที่รักของเรานั้นนะฮะไม่จ่ายหนี้เขาก็ให้กับแบงค์ครับ แบงค์ก็ฟ้องลูกหนี้คือเพื่อนของเราแล้วฟ้องผู้ค้ำประกันด้วยโดยเรา พอฟ้องเสร็จปุ๊บมันมูลหนี้10 กว่าล้าน
ค่ะ
เขาจะฟ้องล้มละลายเรามารู้ตอนหลังว่าตอนถูกฟ้องล้มละลายฮะ
โอ
พ้อถ้าถูกฟ้องล้มละลายถึงขั้นออกจากราชการเลยนะครับ
ค่ะ
เคสนี้ต้องขายบ้านขายช่องเอาเงินไปใช้หนี้แทนคนอื่น
ค่ะ
ซึ่งตัวเองไม่ได้ก่อหนี้ขึ้นมา
อืม
นั่นก็คือโทษของการค้ำประกันเนี่ยผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า ผมต่อต้านนะฮะการค้ำประกันเนี่ยไม่จำเป็นอยากค้ำประกันให้ใครค้ำประกันคุณมีโอกาสเจ็บตัวก็เสมอตัวเท่านั้น นะครับดังนั้นอย่างเคสของคุณดำต้องเรียนอย่างนี้ว่าผู้ค้ำทั้ง3คนถือว่าสมัครใจเข้าไปประกันหนี้ให้กับเจ้าหนี้แล้วเนี่ย คงจะไม่มีทางอื่นใดที่จะรอดได้นะฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ต้อง
คุณดำกลับมาแล้วค่ะคุณดำคะ
ครับคุณดำครับ
คำถามตรงกับคำตอบที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่หรือเปล่าคะว่า ผู้ค้ำประกันทั้ง3คนเนี่ยต้องเป็นมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องของค่ารถก้อนนี้ด้วย คุณดำคะ
น่าสายยังไม่เข้ามา
อาจจะสายมีปัญหาเล็กน้อยนะคะตอนนี้
ครับงั้นเดี๋ยวเราพูด
แต่ที่ศาลนะฮะ
ค่ะค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับครับ
ค่ะค่ะคุณดำเชิญค่ะ
แต่ที่ศาลนี่เขามีหมายมานะคือ คนที่ค้ำประกัน3 คนเนี่ยไม่มีหลักทรัพย์เลยมีคนเดียวฮะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้าย
ศาลก็เลยเลือกเอาคนที่มีหลักทรัพย์นะมูลค่าตอนนี้ผมไปเช็คดูที่กรมบังคับคดีนะเมื่อวานนะ ยอดหนี้เมื่อวานนี้ทั้งหมดแล้วก็ประมาณ 427,603 บาทครับผม
ค่ะ
ครับ
คุณดำคะ
แล้วไอ้
ค่ะ
คนที่มีทรัพย์สินเนี่ยจะฟ้องร้องกับพวกค้ำประกันด้วยกันได้ไหมครับผม
โอเค
ฟ้องผู้ค้ำรายอื่นด้วย
ในกรณีต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าได้ครับเพราะในกรณีต้องมาดูสัญญาค้ำถ้าเกิดร่วมกันค้ำประกันถูกไหมครับผู้ค้ำก็มีสิทธิ์ที่จะไปไล่เบี้ยกับตัวลูกหนี้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไปแชร์และเรียกว่าไปแชร์กับผู้ค้ำคนอื่นได้ครับ
ไม่ต้องรับผิดชอบคนเดียว
ถูกต้องครับเพราะในเมื่อสมัครใจเข้ามาค้ำประกันถูกไหมครับก็ต้องทุกคนก็ต้องมาร่วมกันรับผิดชอบส่วนละเท่าๆกันแล้วสุดท้ายก็ต้องไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้
ค่ะถึง3 คน
นะครับแล้วการที่ลูกหนี้ผมตอบให้ ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ พอดีสายสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในกรณีที่เอารถไปขาย
ค่ะ
นะครับได้เงินมา 40,000 บาทไอ้คนไปขายเนี่ยนะครับ
ครับผมครับผม
คนไปขายเนี่ยมีความผิดทางอาญานะครับอาจจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ด้วยนะครับเพราะว่า รถคันดังกล่าวนั้นยังไม่ได้เป็นรถของคนเช่าซื้อ รถยังเป็นของผู้ให้เช่าซื้ออยู่หรือเป็นเจ้าของไฟแนนซ์อยู่ ดังนั้นรถไม่ใช่ของเราเราเอารถของเราไปขายคนอื่นแปลว่าเราไปเบียดบังรถของคนอื่น ไปให้กับบุคคลอื่นดังนั้นการกระทำดังกล่าวมีความผิดทางอาญาเดี๋ยวนี้บริษัทไฟแนนซ์หลายๆแห่ง
ค่ะ
ใช้วิธีการดำเนินคดีอาญาครับเพราะผู้เช่าซื้อบางรายทำไมครับเช่าซื้อเสร็จเอารถไปขายต่อรถไปจำนำต่อการกระทำอย่างนี้ก็เข้าข่ายความผิดทางอาญาในข้อหาความผิดฐานยักยอกทรัพย์ได้เหมือนกันดังนั้นคือให้พึงระวังนิดนึงสำหรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมผมขออนุญาตแนะนำต่อไปเลยผมเจอบางรายครับ ซื้อรถมาแล้วคดีเงินหมุนไม่ทันก็รถไปขายต่อ นะครับพอรถขายต่อบริษัทเช่าซื้อเขารู้ปั๊บบริษัทเช่าซื้อก็มาดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์
อืม ค่ะ
ติดคุกเลยครับ
อย่าคิดว่าเราสามารถเอารถของเราที่เราขับอยู่ทุกวันนี้ไปทำประโยชน์มากกว่านี้ได้
ไม่ได้ครับเพราะชื่อรถไม่ใช่เป็นของเราเราเป็นเพียงแค่ผู้ครอบครอง
ค่ะ
รถไปดูในทะเบียนสมุดทะเบียนรถยังเป็นชื่อของบริษัทไฟแนนซ์อยู่นะฮะ
แล้วผมก็มีข้อถามอีกข้อหนึ่งนะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
คือ เขามีหมายมาเนี่ยเขาจะเอาโฉนดนะ
ครับ
ผมก็เลยว่าจะขอตกลงกับทางบริษัทอยุธยาแคปิตอลออโตลิสเนี่ยนะ
ครับ
จะจ่ายไปสัก งวดแรกมันจะจ่ายไป100,000ก่อนนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังวิ่งเต้นหาเงินอยู่
ครับ
คืองวดที่สองเนี่ยจะจ่ายไปประมาณสัก300,000กว่าๆเนี่ยนะฮะจนหมดเลยนะ
ผม
สองงวดนะครับจะเป็นไปได้ไหมครับผม
เป็นไปได้ผมแนะนำคุณดำเลยครับเป็นงี้ครับอันดับแรกไปเจรจากับทางบริษัทไฟแนนซ์ก่อนได้เลยครับไอ้ยอดหนี้400,000เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสู้คดีตั้งแต่ต้นเนี่ยยอดหนี้ไม่น่าจะถึงเพราะว่าศาลจะวินิจฉัยให้ในส่วนของ หนี้ที่จริงนะครับส่วนในกรณีนี้เราไม่สู้ศาลก็ต้องพิพากษาให้ตามคำขอเขาแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เราไปคุยกับบริษัทไฟแนนซ์บริษัทไฟแนนซ์เนี่ยเขารับคุยแล้วครับบางครั้งยอดหนี้400,000ต่อรองไปต่อรองมาอาจจะเหลือ200,000ก็ได้ เข้าไปคุยอันดับแรกไปคุยเขาก่อนเลยครับเพราะการที่เขาเรียกโฉนดมาไม่ใช่อยู่ๆเขาจะเอาโฉนดเราไปขายได้เลยนะครับ
ครับผม
งั้นสิ่งที่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณดำเนี่ยกำลังตามหาเงินอยู่เนี่ย จะให้เขา100,000ไปหาเงินก้อนมาอีกสักแสนให้ได้สัก200,000แล้วไปคุยเขาเลยขอจ่ายก้อนเดียว200,000
ครับผม
บาทจบกัน ผมเชื่อว่าบริษัทไฟแนนซ์มีโอกาสที่จะรับครับถ้าผมเป็นผู้บริหารบริษัทไฟแนนซ์ผมเอาอยู่แล้วครับ
ครับผม
อืม
ผมเอา200,000ก่อนดีกว่าไปรอ400,000ไม่รู้จะอะไรเมื่อไหร่จะได้ แล้วมีคำพิพากษาก็ไม่ใช่หมายความว่าจะบังคับได้นะครับ
ค่ะอันดับแรกคุณดำไปเจรจากับทางไฟแนนซ์ก่อนเลยนะคะ
นำไปเจรจาตอนเจรจานะครับไปหาเงินเพิ่มอีกสัก100,000พอคุณดำมีเงินอยู่ในมือสัก 200,000เนี่ย
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอกาสเคลียร์หนี้ได้สูงครับ
ค่ะขอบคุณคุณดำด้วยนะคะ
นะครับคุณดำครับ
สวัสดีค่ะ อ่า
ผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าบางครั้งเป็นหนี้กับพวกสถาบันการเงินพวกบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มูลหนี้ต่างๆเนี่ยที่มาจนถึงคำพิพากษาแล้วบวกทั้งดอกเบี้ยอะไรไปด้วย
เยอะ
เวลาเราไปเจรจาต่อรองไปขอเจรจาต่อรองในต้นเงินได้ฮะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเขาลดให้เราได้
อืม
เราแสดงเจตนาเราไม่ได้เจตนาจะหนีหนี้หรือเหนียวหนี้แต่เนื่องจากว่าในสภาวะตอนนั้นเราไม่อยู่ในสถานภาพแต่ตอนนี้เรามีความพร้อมแล้วเราขอเคลียร์ในต้นก่อน
ค่ะ อืม
ส่วนดอกเบี้ยคุณก็ควรจะลดให้เราเพราะคุณก็ได้กำไรจากตรงนั้นมาแล้ว
ค่ะ
แล้วสถาบันการเงินต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าโดยหลักเขาก็ยินดีที่จะคุยกับเราครับ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นคือเคสของคุณดำก็ลองเข้าไปคุยอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ผมเชื่อว่าลดอย่างต่ำๆ3 4 50% นะ
อืมเพราะส่วนหนึ่งก็เป็นดอกเบี้ยที่ทางเขาได้กำไรไปอยู่แล้ว
ครับเผลอๆต้นเงินจริงๆประมาณแสนกว่าบาทด้วยซ้ำ
ค่ะที่เหลืออีก300,000เป็นดอกเบี้ยนั่นเอง
ถูกไหมฮะแสนกว่าบาทก็จ่ายต้นเงินต้นเงินคงลดเขาไม่ได้ล่ะ ต้นเงินต้องจ่ายเขาเต็ม ดอกเบี้ยก็ให้เขา10 ถึง 20%
ค่ะ
นะฮะเขาผมก็เชื่อว่าก็วินทั้งสองฝ่ายเพราะถ้าคุณไปบังคับขู่เข็น กับลูกหนี้ที่ไม่มีศักยภาพสุดท้ายก็ไม่ได้อะไร
อา
ถูกไหมครับนะครับ
นะคะ แล้วค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ายังคงเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องของกฎหมายได้ค่ะที่หมายเลข 023383837 ถึง 9 ช่วงหน้าค่ะ